พันเอกสิงหนาถโลสุยะรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและก็อรมนจังหวัดเชียงรายค่ะได้ไปเข้าเยี่ยมและมอบของเยี่ยมให้กำลังใจคุณลุงสุรทินชัยชมพูนะคะบ้านพักอยู่ที่อำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณลุงสุรทินเนี่ยคุณผู้ชมจำกันได้แน่นอนค่ะคุณลุงเป็นหนึ่งในฮีโร่ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในภารกิจสำคัญของชาติโดยเฉพาะเหตุการณ์ 13 หมูป่าติดถ้ำหลวงเมื่อปี 2561 นะคะ ซึ่งคุณลุงเองเนี่ยทำหน้าที่ในเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำแล้วก็นำทีมเข้าไปเจาะน้ำบาดาลพร่องน้ำได้กว่า 2,600,000 ลิตรค่ะเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมให้นักดำน้ำเองเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จปัจจุบันคุณลุงสุรทินนะคะประสบอุบัติเหตุจนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนานกว่า 5 เดือนแล้วล่าสุดเนี่ยคุณลุงอาการเริ่มดีขึ้นเล็กน้อยค่ะสามารถที่จะสื่อสารได้การเข้าเยี่ยมครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับคุณลุงและครอบครัวอย่างมากนะคะรู้สึกอบอุ่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นฐานะเพื่อนที่ได้เคยร่วมภารกิจสำคัญที่ผ่านมาด้วยกันค่ะก็ขอให้คุณลุงหายป่วยโดยไวนะคะคุณลุงยังเป็นฮีโร่อยู่ในใจคนไทยทุกคนค่ะ